คลิปนี้เรามาอยู่กันที่เนื้อหาแรกของเรื่อง แคลคูลัสเบื้องต้น นะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือเรื่องลิมิตของฟังก์ชัน แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่จะเรียนในคลิปนี้กันก่อนนะครับ ความรู้ที่ว่าก็คือเรื่องของการหาค่าของฟังก์ชันนั่นเอง นะครับเป็นความรู้ตอนม.4 เนาะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรากำหนดฟังก์ชันขึ้นมา1ตัวนะครับเช่นฟังก์ชัน f มีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบด้วย4ส่วนด้วย x ลบ2ที่ x เท่ากับ 3 ฟังก์ชันนี้จะมีค่าเท่าไหร่ นะครับแต่หลายคนตอบได้วิธีการง่ายมากก็คือให้แทนค่า x เข้าไปใน ตัวแปรในฟังก์ชันนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็น f 3มีค่าเท่ากับ3ยกกำลัง2ลบ4ส่วนด้วย3ลบ2นะครับตรงนี้คิดเลขออกมาแล้วก็จะได้เป็น f 3มีค่าเท่ากับ 5 หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าเมื่อเรากำหนดให้ค่า x มีค่าเท่ากับ 3 ค่าของ y หรือฟังก์ชันนี้จะมีค่าเท่ากับ 5 นะครับ ก็ถ้าคิดเป็นคู่อันดับมันก็คือ คู่อันดับ 3 5 นั่นเองนะครับอันนี้เป็นค่า x ค่า y นะครับโดเมนเลนอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะเราสามารถหาค่าของฟังก์ชันได้ง่ายๆเลยแต่คราวนี้นะครับทำไมถึงต้องเกริ่นนำก่อนเพราะเรื่องลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้แก้ปัญหากรณีที่เราแทนค่า x ออกมาแล้วได้ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้ครับ เอาใหม่นะครับแทนที่เราจะแทนค่า x เป็น 3 เราลองแทนค่า x เป็น 2 ดูนะครับแล้วเด็กๆลองสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็น f 2เท่ากับ2กำลัง2ลบด้วย4ส่วนด้วย2ลบ2นะครับจะสังเกตว่านะครับตัวส่วนเนี่ย มีค่าเท่ากับ0สังเกตว่ากรณีนี้นะครับตัวส่วนมีค่าเท่ากับ0มันจึงจัดอยู่ในรูปของ c ส่วน0นะครับ c เป็นค่าคงตัวอะไรก็ได้สำหรับตัวเศษนะครับเราเลยไม่สนใจแต่สิ่งที่โฟกัสก็คือตัวส่วนมีค่าเท่ากับ0แล้วเมื่อตัวส่วนมีค่าเท่ากับ0มันเกิดอะไรขึ้นล่ะนะครับก็จะทำให้เราไม่สามารถหาค่าของฟังก์ชันนี้ได้นะครับอาจจะเขียนว่าไม่มีค่านะครับ สาเหตุที่ไม่มีค่าก็เพราะว่านะครับรูปแบบของ c ส่วน0เนี่ยเราจะไม่นิยามนะครับในทางคณิตศาสตร์ เห็นไหมฮะว่าฟังก์ชันนี้เมื่อ x เท่ากับ 2 มันหาค่าไม่ได้ แต่ เราสามารถหาลิมิตของฟังก์ชันนี้ได้นะครับเรามาดูความหมายกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลิมิตของฟังก์ชันนะครับคืออะไรมันก็คือการหาค่าของฟังก์ชันนี่แหละนะครับแต่เราจะกำหนดให้ค่าของ x เนี่ยเป็นจำนวนที่เข้าใกล้ค่าใดค่าหนึ่งหมายความว่าค่าของ x นี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเท่ากับจำนวนที่เขาระบุนะครับในที่นี้ก็คือ x ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ2ก็ได้ขอเป็นจำนวนอะไรก็ได้ที่เข้าใกล้2ก็พอและเราก็จะได้ค่าของฟังก์ชันออกมาแต่ค่าของฟังก์ชันนั้นก็จะเป็นจำนวนใกล้เคียงด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกครับเรากำหนดให้ x นี้มีค่าเข้าใกล้นะครับในที่นี้คือเข้าใกล้2คำว่าเข้าใกล้2เนี่ยมีจำนวนใดบ้างนะครับที่มีค่าเข้าใกล้2นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น 1.5 อันนี้ใกล้2ไหมก็ใกล้อยู่เนาะขยับให้มันใกล้กว่านี้อีก 1.8 ขยับให้ใกล้กว่านี้อีกนะครับก็อาจจะเป็น 1.9 ใกล้กว่านี้มากๆเลยอาจจะเป็น 1.99 เป็นต้น นะครับ สังเกตว่าในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับ2มากๆแต่ก็ยังมีค่าน้อยกว่า2อยู่นะครับเราจะเรียกจำนวนที่ใกล้เคียง2เข้าใกล้2แต่มีค่าน้อยกว่า2ว่า x เข้าใกล้2ทางซ้ายแบบนี้ นะครับต่อมา มีเข้าใกล้ทางซ้ายแล้วมีเข้าใกล้จากจำนวนที่น้อยกว่าแล้วนะครับมันก็จะมีจำนวนที่เข้าใกล้2แต่เป็นจำนวนที่มากกว่า2อยู่นะครับยกตัวอย่างเช่น 2.3 2.1 2.01 แล้วก็อาจจะเป็น 2.001 ที่ใกล้เคียง2มากๆเลยนะครับสังเกตว่าจำนวนทั้งหมดนี้นะครับมีค่าเข้าใกล้2ก็จริงแต่ก็ยังคงมีค่ามากกว่า2อยู่นะครับเราจะเรียกจำนวนเหล่านี้ว่า จำนวนที่เข้าใกล้2ทางขวานะครับใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ ตรงนี้พอเข้าใจเนาะเรื่องของการเข้าใกล้ได้2ทางนะครับทางซ้ายทางขวาเป็นจำนวนที่น้อยกว่ากับจำนวนที่มากกว่านะครับคราวนี้แล้วเราจะหาค่าของฟังก์ชันได้อย่างไรนะครับเราจะหาลิมิตของฟังก์ชันได้อย่างไรนะครับวิธีการง่ายมากนะครับเราก็เลยจะเอาจำนวนเหล่านี้ นะครับเข้าไปแทนค่านะครับในฟังก์ชันเพื่อหาแนวโน้มหรือผลลัพธ์ออกมาว่ามันจะมีค่าฟังก์ชันนี้มันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่เมื่อ x เข้าใกล้2ตัวอย่างเช่น นะครับแบบนี้ นะครับใช้โจทย์เดิมเลย x เท่ากับ2นะครับพิจารณาเมื่อ x เข้าใกล้2นะครับเราก็เลือกนะครับจำนวนที่มีค่าเข้าใกล้2มานะครับทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับอย่างอันนี้คุณครูกำหนดให้เป็นเลขชุดเดิมกับที่เราเขียนเมื่อสักครู่นะเข้าใกล้ทางซ้ายเป็น 1.5 1.8 1.9 แล้วก็เข้าใกล้มากๆเลยคือ 1.99 นะครับจากนั้นก็แทนค่าจำนวนเหล่านี้ลงไปในฟังก์ชันนะครับตรงนี้คุณครูคิดมาก่อนแล้วนะครับขออนุญาตใส่ผลลัพธ์ไปเลยเนาะก็จะได้เป็น 3.5 3.8 3.9 และ 3.99 นะครับ สังเกตไหมครับว่าในบรรทัดสุดท้ายนะครับเมื่อเรากำหนดให้ค่าของ x นี้เข้าใกล้2มากๆแล้วค่าของฟังก์ชันนี้จะมีค่าใกล้เคียงกับอะไรครับ ใกล้เคียงกับ4นั่นเองนะครับและยิ่งเรากำหนดให้ x ตัวนี้ใกล้2มากเท่าไหร่ผลลัพธ์นะครับก็จะยิ่งใกล้4มากเท่านั้นค่าของฟังก์ชันก็จะยิ่งใกล้4มากเท่านั้นนะครับแต่ มันไม่มีวันมีค่าเท่ากับ4นะครับทำได้เพียงเข้าใกล้4มากๆดังนั้นนะครับวิธีการแสดงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเราจึงต้องใช้สัญลักษณ์ลิมิตเป็นตัวช่วยนะครับก็จะสามารถเขียนได้เป็น ลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้2ทางซ้ายคือมาจากจำนวนที่น้อยกว่านะครับมีค่าเท่ากับ4นะครับ เช่นเดียวกันนะครับการเข้าใกล้ทางขวานะครับเราก็จะสมมุติตัวเลขลงไปนะครับสมมุติค่า x ลงไปนะครับ แบบนี้ สังเกตว่าจำนวนสุดท้ายนี่คือใกล้เคียงกับ2มากๆเลยนะครับเอาจำนวนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับเอาค่า x เหล่านี้ทั้งหมดเข้าไปแทนค่าในฟังก์ชันเพื่อหาผลลัพธ์ออกมาจะพบว่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเป็น 4.3 4.1 4.01 นะครับแล้วก็ 4.001 พิจารณานะครับบรรทัดสุดท้ายเป็นค่าที่ x ใกล้เคียง2มากที่สุดนะครับพบว่าผลลัพธ์ หรือค่าของฟังก์ชันนั้นก็จะใกล้เคียงกับ4นะครับแบบนี้เราก็จะแสดงเป็น นะครับเขียนแสดงผลลัพธ์เป็นลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้2จากทางขวามีค่า เท่ากับ4จะสังเกตว่าไม่ว่า x เข้าใกล้2นะครับจะเป็นทางซ้าย หรือทางขวาค่าของฟังก์ชันนั้นก็จะมีค่าใกล้เคียงกับจำนวนเดียวกันนั่นก็คือ เลข4นั่นเองดังนั้นนะครับจากการสังเกตนี้นะครับเราก็ได้ข้อสรุปที่ว่า ลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ 2 จึงมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีนะครับ วิธีการหาค่าลิมิตของฟังก์ชันนะครับ วิธีที่ 1 คือการแทนค่าจำนวนที่เข้าใกล้ ลงไป จะสังเกตว่าข้อเสียนะครับที่สำคัญมากๆก็คือมันจะต้องมีการคิดเลขนะครับ แทนค่าเนี่ยหลายตัวมากๆกว่าเราจะได้ข้อสรุปนะครับว่าฟังก์ชันนี้มันมีลิมิตที่ x เท่ากับ ค่าที่ต้องการหรือไม่
ดูคลิปจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ